สวัสดีค่ะ เช้านี้พาเด็กๆมาแนะนำตัวนะคะ อันนี้คือชุดใหม่นะ ชุดใหม่ชุดแรกนะคะ ที่หลังจากที่ได้ปล่อยไปแล้ว แล้วก็ ต้องมานั่งทำใหม่นะคะ นี่เลย ก็จะมีสายส้มบ้าง สายเขียวบ้างนะคะ ตอนแรก อันนี้คือด้วยความที่ใบเขา <laughs> ไม่ค่อยสวยเนาะ อันนี้คือเลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก่อนหน้านี้เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนี่เลยนะ เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามาให้ชมกันนะคะ อันนี้ใบใบจริงออกแล้วนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ใบจริงออกแล้ว ต้นนี้ก็ใบจริงค่ะ ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะ งานประจำยุ่งมากค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปนะ แต่ก็ยังเล่นอยู่นะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดีขออนุญาตไปทำงานก่อนละกัน โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ